ทำอะไรนะ ทำอะไรอ่ะ ใส่ว่ามีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวฮ้อนบ่นี่ นี่บ่ ขอกินแหน่ ขอกินแหน่ สิไปกินกับขั่วเอี่ยน สิไปกินกับขั่วเอี่ยนเร็ว จักปั้น จักปั้น สิไปกินกับขั่วเอี่ยน ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ เออ เห็นบ่นี่ ขอกินโลดเด้นี่ บ่ได้สนใจเด้ บ่ ฮะ
เอาไปเลย
ฮะ ให้เบิดเลยบ่ กินแล้วเอามาเนาะ เออ โอเค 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 เอ้า ขอกินโลดเด้ บ่สนใจเลยเนี่ย เออ
เอากินเอาไป
เออ พร พร ใส่ขั่วเอี่ยน นั่นนี่ เฮาได้ข้าวเหนียวแล้วนี่ เฮาได้ข้าวเหนียวล่ะ บ่ทันพอสอง กำลัง 2 โมง กิน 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 แกะมาหน่อย
กินมาแล้ว
แกะมาแกะ เอาไม่ใส่อ่ะ
โอ้ย ไปหาขึ้นก่อน
นะครับ กินขั่วเอี่ยนกันครับ
ผัด ผัด
ฮะ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดบ่ เออ เปลี่ยนมากินหม่องนี้ดีกว่าครับ เมื่อกี้ไปขอข้าวแม่ค้าหน้าสาขามาครับ เราคุ้นเคยกันหมดนะครับ ทุกคนที่นี่ไม่มีอะไร นี่ผัดเผ็ดเอี่ยนครับ เอ้า ฮะ ยัง บ่ บ่ ยุบโลดแล้ว ปลาไหลนะครับ มีใครกินไหม นี่คือความสุขของการได้ทำงานอยู่บ้านครับ มีแต่เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ของลุงนะครับ พนมพรเนี่ย เป็นน้องชายที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ผมยังเป็นพนักงานสินเชื่อนะครับ เขาอยู่ที่นี่มาเกือบ 30 ปีแล้ว อร่อยมากครับ ฮะ ทานแล้วเนาะ คันสิกินเบิดก็หลายโพด คันสิกินบ่นี่ก็คือน้อยเดียวว่ะ ฮะ ผู้การรู้สึกกินบ่ เว้ย เราก็กินสเต็กกินอย่างคนนี้เรา เออ ในอำเภอใหม่นี่บ่ อ๋อ กินสักนิดนึงครับ ให้น้องๆเขามีกำลังใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลา เราได้ <coughs> อาศัยอะไรน้องๆเนี่ย มันทำให้น้องๆ รู้สึกดีครับ แต่ละคนเนี่ย คือน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขามีความรู้สึก ที่ผูกพันกับเราอยู่แล้วนะครับ บางทีถ้าเขามีโอกาสได้ช่วยเหลือเราบ้าง ได้ดูแลเราบ้าง มันทำให้ เขาเปิดใจกับเรามากขึ้นนะครับ มีอะไรก็กล้าคุยกล้าปรึกษาครับ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 ชิ้นครับ แล้วก็จะ เอาไปเก็บไว้กินเที่ยงครับ เมื่อเช้าก็ได้ข้าวจี่2 ปั้นจากพี่รัฐ อร่อยมากนะครับ <coughs> ขออนุญาตไลฟ์สด โชว์นิดนึงครับโชว์นิดนึง โอเคนะครับ มีโอกาสเจอกันวันหลังนะครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะเอาข้าว ไปส่งแม่ค้าคืน นะครับขออนุญาตไลฟ์สดโชว์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะไว้นะ
บ่เบิด
ฮะ มันหลายโพด
เดี๋ยวถามลูกค้าได้กี่โมง
เอาแซวแซวไปให้เจ้าผู้การกิน โอ้ยคุณยายเพิ่นเอาผักมาขายบ่น่ะ บ่
เอาอยู่อ่ะ
บ่ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ
จ้า